สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องที่พาคุณไปอัปเดตยานยนต์ใหม่ๆทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถสกูตเตอร์พรีเมียมระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งกับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Honda เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ซึ่งได้รับการปรับโฉมและอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น Honda เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปและเริ่มมีชื่อเสียงในไทยด้วยดีไซน์หรูหราและคุณภาพระดับพรีเมียม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย สปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้นมีไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบโดดเด่นด้วยไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางวัน มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่อ่านง่ายและทันสมัย ตัวถังยังคงเอกลักษณ์แบบ flat floor คือพื้นที่วางเท้าราบเรียบทำให้ขี่สบายไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล ใช้ล้อขนาด สิบหก นิ้วทั้งหน้าและหลังเพิ่มความมั่นคงและสมดุลในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังคู่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น ขุมพลังของ เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ ESP บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้พละกำลังสูงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน มีระบบ Stop and Start ช่วยลดการใช้น้ำมันขณะจอดติดไฟแดงและยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยเฉพาะเวลาขับบนถนนลื่นหรือฝนตก จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือระบบ Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมทั้งฟังก์ชันเปิดเบาะและฝาถังน้ำมันจากรีโมทได้สะดวกสุดๆ พื้นที่เก็บของใต้เบาะกว้างขวาง ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ หรือจะใส่สัมภาระอื่นๆ ก็ยังเหลือที่สำหรับราคาของ Honda เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสมรรถนะและคุณภาพระดับพรีเมียมที่ได้รับ โดยในต่างประเทศราคาอยู่ที่ราวๆ สามพันห้าร้อย ยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทไทย ทั้งนี้ราคาขายจริงอาจแตกต่างไปตามดีลเลอร์หรือโปรโมชั่นในช่วงเปิดตัว โดยรวมแล้ว Honda เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหาสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ทั้งหรูหรา ขับขี่ง่ายและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่ว่าจะใช้ขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดก็รองรับได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้แนะนำให้ไปลองสัมผัสตัวจริงที่โชว์รูม Honda Wing Center ใกล้บ้านคุณรับรองว่าจะประทับใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกความเห็นกันเข้ามา และอย่าลืมกดติดตามช่องไทยออโต้วิปของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ